สวัสดีค่ะ คุณครูเหมียวค่ะ จากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลนาสวงค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนิดค่ะ ประจำที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาสวงค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูอุ้มค่ะ ประจำอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลนาสวงค่ะ
ค่ะในก่อนอื่นนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาสวงนะคะ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลนาสวงค่ะ ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดของเทศบาลตำบลนาสวงนะคะ โดยมีการจัดการเรียนการสอนอยู่ ห้าห้องเรียนนะคะ แบ่งเป็นช่วงชั้นในช่วงอายุสองขวบถึงหกขวบค่ะ อ่าแล้วก็ทางโรงเรียนของเราเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรม ในการพัฒนา พัฒนาผู้เรียนนะคะ จากกับหน่วยงานต้นสังกัดคือเทศบาลตำบลนาสวงนะคะ
ค่ะ โดยทางโรงเรียนแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนี่นะคะ ก็จะมีการคัดกรองโดยการใช้เครื่องมือ ดี เอส พี เอ็ม ค่ะ โดยเดี๋ยวขออนุญาตยกเคสสักเคสหนึ่งนะคะ เป็นการพัฒนาเป็นการคัดกรองเด็กนะคะอยู่คนหนึ่ง เด็กคนนี้ก็จะมีพัฒนาการนะคะ ที่เราสงสัยว่าน้องเนี่ยมีพัฒนาการล่าช้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านกล้ามเนื้อด้านภาษาแล้วก็ด้านการเข้าสังคม อย่างเช่นด้านภาษาของน้อง น้องก็จะชอบพูดแบบเป็นคำนามใช่ไหมคะคุณครูเนี่ย
ค่ะ
อ่าชอบพูดคำนามอย่างเช่นอ่า จะชอบพูดคำนามอย่างคำเดียวอย่างเช่นกิน แม่ แล้วก็นอนอย่างนี้ค่ะ เป็นต้น แล้วก็ด้านกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะพบกับปัญหากล้ามเนื้อมัดเล็ก ด้านการหยิบจับสิ่งของนะคะ แล้วก็การเข้าสังคมของน้องก็น้องยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมได้ แล้วก็ยังไม่เข้าใจเงื่อนไขนะคะ โดยการกระตุ้นนะคะ ทางโรงเรียนเราทางคุณครูเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นในการ พูดกับน้องอยู่เป็นประจำ ไม่ให้น้องเนี่ยคลาดสายตา มีการพูดคุยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมที่น้องเนี่ยสนใจ นะคะ แล้วก็หากเรามีการกระตุ้นแล้วนะคะ คุณครูเนี่ยพบว่าน้องยังมีพัฒนาการที่ล่าช้าอยู่ คุณครูก็จะส่งต่อนะคะ เคสนี้ให้กับทางรพสตนะคะ ให้กับทางรพสตเนี่ยคัดกรองอีกที แล้วก็ส่งให้ทางโรงพยาบาลนะคะ เป็น ลำดับถัดไปค่ะ
แต่ในช่วงที่เรากระตุ้นเด็กในครั้งครั้งที่หนึ่งที่เจอว่าน้องมีพัฒนาการล่าช้านะคะ
ค่ะ
คุณครูก็มีการจัดกิจกรรม อ่าให้เพื่อที่จะเสริมพัฒนาการของน้องด้วยนะคะ แล้วก็อ่ามีการอ่ะเล่านิทานมีกิจกรรมหรือมีใบงานให้เด็กๆไปทำให้ผู้ปกครองช่วยดูแลตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเออในขั้นที่สองมีการพัฒนาการเอ่ยประเมินประเมินซ้ำโดยใช้อ่าเครื่องมือของ ดี เอส พี เอ็ม นะคะอ่า ก็ก็เจอว่าเด็กน้องยังยังช้าอยู่ยังไอเนี้ยอ่าก็มีการพูดคุยกับผู้ปกครอง แล้วก็ส่งต่อไปยังอ่ารพสตนะต้นสังกัดที่เราเขาดูแลเราอยู่อะค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นทางรพสตก็จะส่งให้กับทางโรงพยาบาล
อืม
เพื่อให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยประสานกับผู้ปกครองนะคะ โดยทั้งสองฝั่งก็จะประสานกันโดยตรง
ก่อนที่เราจะมีการประเมินเด็กนะคะ ทางคุณครูก็ได้เข้าร่วมอบรมโครงการกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เช่น การอบรมเกี่ยวกับโครงการการใช้ ดี เอส พี เอ็ม ซึ่งอบรมโครงการเกี่ยวกับการใช้ ดี เอส พี เอ็ม ทำให้เราได้รู้มากขึ้นแม่นยำขึ้น เมื่อแต่ก่อนทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ใช้การประเมินแบบสี่ด้านสี่ด้าน เช่น ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์สังคมจิตใจ ทีนี้เรามาใช้ ของเครื่องมือระบบ ดี เอส พี เอ็ม มันจะเป็นการพัฒนา ห้า ด้าน คือเราจะมีการคัดกรองอยู่สองครั้ง ทำให้เราได้ส่งต่อเด็กเร็วขึ้น และเห็นปัญหาเด็กได้เร็วขึ้นค่ะ
อย่างที่บอกนะคะคือคืออ่าจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราอ่า อ่าประเมินพัฒนาการเด็กน่ะแต่ว่าจากเมื่อก่อนที่เราประเมินแค่ในสี่ด้าน แต่ในเมื่อโครงการนี้ลงมาให้ทำให้คุณครูคณะครูทุกคนเนี่ยได้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาการประเมินเด็ก ได้ละเอียดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะมันเลยทำให้จากที่เราเจอปัญหาอยู่แล้ว มันทำให้เราแก้ปัญหาและทำให้อ่า เด็ก เกิดการ ได้รักษา ดีขึ้นนะคะ